ได้มองเผลอแป๊บเดียวมาตึมเลยขอบคุณนะคะคุณย่า10 Channel สวัสดีค่ะคุณย่า แม่นิว ย่าน้องคุณนะคะแม่นิว ใครอีกเนาะพี่มิตรขอบคุณนะคะ คุณนัทวุฒินะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ มาค่ะมาช่วยหั่นหมูกันแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูแกงนะคะ แกงหมูใส่หน่อไม้นะคะหน่อไม้เส้นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ หั่นหมูแป๊บหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะคุณย่าคุณพึ่งสวัสดีค่ะ คุณพึ่งสวัสดีค่ะ <laughs> คุณพึ่งผ่านใกล้หรือยังคะเนี่ยหรือผ่านแล้ว ขยันดีเนาะคุณพึ่งเก่งมากเลย เก๋ไปได้แต่คุยไม่ค่อยได้นะ <laughs> ไปจอดอย่างเดียวเลยจอดอยู่ไว้ข้างบนนั่นแหละ จอดไว้ <laughs> เดี๋ยวเอาอีกหน่อยดีกว่า นี่หั่นเป็นชิ้นยาวๆ บางๆนะคะบางๆ จะหั่นหมดเลย ขอบคุณหลายๆนะคะหั่นหมูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะขอบคุณแม่นิวพี่มิตรนะคะคุณณัฐวุฒินะคะน้องดาแล้วก็คุณพรไพศาลนะคะ น้องฟ้าใส ทุกๆท่านเลยนะคะ หั่นหมดเลยแต่ว่าอาจจะเอาไม่หมดนะคะ <laughs> พี่เก๋หลายใจเห็นไหมน้องดา เดี๋ยวพี่เก๋บอกหั่นครึ่งนึงเดี๋ยวบอกว่าหั่นหมดเลยเดี๋ยวเอาครึ่งนึงจะถึงเวลาใส่หมดเลย <laughs> ไม่มันเยอะมันเยอะ มันจะเยอะกว่าเพราะว่าหน่อไม้มัน มีแค่นี้ มีครึ่งโลเองเราก็ใส่หมูสักครึ่งนึง แต่หั่นไว้หมดเลย นี่ หนึ่งจานนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ เสร็จแล้วหั่นหมู หน่อไม้เราจะไม่หั่นนะคะเราจะแกงกันเลยนะคะนี่นะคะหมู thank you so much ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณณัฐวุฒิขอบคุณน้องดาแล้วก็ทุกเลิฟทุกไลค์เลยนะคะที่อยู่ข้างบนนะคะ ที่ไม่ได้ลงมาด้วยนะคะทำงานตามสบายเลยนะคะคุณพึ่งนะคะคุณพึ่งนี่นะคะหมูสวยๆเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามา เอาอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวล้าง ทำสองอย่างพร้อมกันเลย <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำก่อนเปลี่ยนน้ำก่อน เปลี่ยนน้ำสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะแข็งเกินไป แช่ไว้ประมาณ10 นาทีพอ มาค่ะเรามาลงมือติด แกงกันเลยนะคะ อ้าวพริกแกงเราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> น้องดาเอ้ย ว่าจะได้พริกแกงเราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> พริกแกงอยู่ไหนเนาะ <laughs> โอ้ยน้องดาดูดิ ขนาดนี้ยังลืมเลย คุณย่าพริกแกงแกอยู่ไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเอากะทิใส่หม้อก่อน <laughs> ลืมพริกแกงได้ยังไงเนี่ย โอ้ยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอากะทิใส่หม้อก่อนนะคะ โอ้ยเนาะ โหมันต้องใส่หมดเลยมันมีนิดเดียวเอง มีนิดเดียวเองเดี๋ยวไปเอาพริกก่อนนะคะ <laughs> โอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปเอาพริกก่อนนะคะ